ก็ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนนะ เด็กๆน้องๆชาว Minecraft ชาววัยรุ่น Minecraft ชาวสวนชาวไร่ ชาวเกษตรกร ชาวบง ชาวบ้าน ชาว NPC ชาวทุกๆคน และทุกๆสู่ทุกคนที่เข้ามาเบิงอันซองคอยเด้ออันซองแบงนี่นะเด้อครับ ก็ภาษาพี่ก็เปลี่ยนไปทุกๆภาษานะ โอเควันนี้นะครับ พี่ก็จะมาสอนสร้าง monster เวล1เวล2จนกระถึงแม้กระทั่งบอสนะครับ part ที่ 1 ด้วยปลั๊กอิน Mythicmobs นะ yeah นะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ ก็กดไลค์ให้พี่ด้วยนะ ใครที่ยังไม่กด Subscribe กดเดี๋ยวนี้เลยด้วยครับ ก็ต้องกดเลย โอเคนะน้องๆ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้ามาที่ไฟล์เซิร์ฟของเรานะ น้องๆก็เข้าไปที่ ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดได้เลย โอเค เดี๋ยวผมมาสอนดาวน์โหลดด้วย part นี้ผมจะสอนแค่ทำ monster เวล1ไปก่อนนะครับ ก็คือ part ที่ 2 ก็จะเป็น สร้างบอส เพิ่ม skill เพิ่ม option ต่างๆนะครับ แต่ part นี้เอาแค่ monster เวล1ก็คือลูกกระจอกก่อนนะครับ ก็เหมือนกับ ทำให้มันมีใส่ของได้อะ ตั้งค่าการ drop ของเพิ่มเลือดใส่ ว่าจะตั้งให้มอนตัวไหนที่มันจะเป็นสมควรเป็นมอนเวล1นะครับเซิร์ฟตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเซิร์ฟ MMORPG แล้วก็เซิร์ฟสร้างบ้านที่แบบใครอยากทำให้แบบให้ผู้เล่นมัน dungeon อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยว part นี้เรามาเริ่มกันง่ายๆเลยก็คือว่า น้องๆก็พิมพ์ไปใน Google เลยนะครับ plugin Mythic นะครับผม Mythicmobs yeah นะครับ Mythicmobs นะครับ ก็เข้าไปของตัวฟรีของ Spigot เลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ปลั๊กอินด้วยนะ เปิดปลั๊กอินมันไว้เลย โอเคนะครับผมอย่างนั้นกด download now เลยนะ ปั๊บ โอเค นะครับผมมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มันจะมี 3 วิธีแบบก็คือว่า มันจะมี ตัวนี้นะครับก็คือของฟรี อันนี้ของพรีเมียมนะครับก็คือซื้อแล้วก็ของdev นะครับ แต่ผมแนะนำถ้าใครไม่มีตังค์หรือว่าใช้ก็กดดาวน์โหลดของฟรีไปนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นกากบาทตรงนี้มันจะหลบอยู่ตรงนี้นะ โอเคเห็นไหมมันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทำการกดเก็บไว้นะครับ แล้วก็ ลากมันมาไฟใส่ไฟล์เซิร์ฟได้เลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลบตัวเดิมของผมออกก่อนแล้วกันนะครับ โอเค พอลงเสร็จแล้วกดเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มา run เซิร์ฟดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Minecraft อีกรอบนึงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ น้องๆที่ใครยังไม่กด sub ก็กดให้พี่ด้วยนะ มันเป็นกำลังใจให้พี่แบบอยากทำคลิปสอนน่ะ พอเปิดขึ้นมา เอ้ยคลิปนี้มัน10ไลค์แล้วเหรอวะ เออว่ะ มีคนชอบเราด้วยนะครับ เราก็อยากทำเข้าใจไหม โอเคนะครับ อ่ะ พอมันเปิดปุ๊บแล้วก็เข้ามาที่ Minecraft นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟลูกค้านะครับ ที่อยู่ในหน้าเซิร์ฟเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็ลบไปก่อนละกันนะ ก็คือลูกค้าแต่ละเซิร์ฟก็มีคนเล่นทุกเซิร์ฟเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ เป็นเพราะการโปรโมทหรือว่าเป็นเพราะอะไรไม่รู้แล้วแต่นะครับ โอเค เดี๋ยวรอมัน run เซิร์ฟอยู่นะครับ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเล่นกันก่อนเนาะ ก็คือว่าแบบ เนาะก็อย่างว่ากันแหละเนาะ ก็กดไลค์พี่ด้วยแล้วกัน แล้วก็ Subscribe นะครับ โอเค ใครที่อยากสร้างบอสนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ก็ต้องรอนะ เพราะว่าเอา part นี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือสร้าง monster ลูกกระจอกก่อนนะครับ ตามหัวข้อคลิปเลย เอาโอเค เห็นไหมมัน run ตรงนี้แล้วเห็นไหม ถ้ามัน run ในช่อง CMD แสดงว่ามันน่าจะติดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววะ run เซิร์ฟเสร็จยังวะ น่าจะเสร็จแล้วแหละ โอเค เข้าไปเลยนะครับ รอมันโหลดก่อนนะ โอเค เข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ก็ใส่รหัส 123P นะครับ ผมตั้งไว้นะ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย หรือว่าผมจะโดนแฮ็กรหัสแล้ววะ ไม่มีหรอกครับ พูดไปเรื่อย เอ้า เชี่ย แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้1 2 3เลยวะ A โอ้โห ตกใจหายใจคว่ำนะครับ เกมหมดก่อน โอเคนะครับ วิธีเช็คปลั๊กอินนะครับ ก็ทับ mm นะครับ ทับ enter เลยนะครับ โอเค มันก็ติดแล้วนะครับ โอเคนะ พอเราดูตรง Minecraft ตรงนี้ติดแล้วนะครับ หรือว่าวิธีเช็คอีกวิธีหนึ่งก็ทับปลั๊กอินนะครับ ก็คือเราพับไม่ได้นะ ปิดการใส่ permission โอเค มาทับดูในนี้ดูนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวว่าปลั๊กอิน ปลั๊กอิน ปลั๊กอิน Mythicmobs มอ นี่นะครับ ติดแล้วนะ โอเค หลังจากนั้นเข้าไฟล์เซิร์ฟนะครับ แล้วก็ไปที่ปลั๊กอิน ตรงนี้เลยนะครับ Mythicmobs นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีไฟล์เยอะแยะเลยนะครับ ในคลิปนี้ในหัวข้อนี้ ผมจะมาทำ monster นะครับ ก็คือ ทำ monster ลูกกระจอกนั่นเองนะครับ แล้วก็ เอาง่ายๆคือทำ monster ก่อนแล้วกันนะครับ part ต่อไปเราจะมาทำให้ monster เกิดเองอัตโนมัตินะครับ นะครับ ก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับผมก็คือว่าเราจะมาสร้าง เจ้า monster หรือว่าบอสนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ กดเข้าตรงนี้เลยนะครับ edit with notepad ส่วนใครที่เป็น ตัวอื่นก็สามารถเปิดได้นะครับ ผมก็จะเปิดเป็นตัวนี้นะครับ ที่ผมดาวน์โหลดเพิ่มเติมมา อ่ะพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเจอของที่Spigot เขาทำไว้ให้เป็นตัวอย่างนะครับ ใครที่จะอยากมาปรับแต่งมันก็ได้นะครับ โอเค ส่วนผมจะทำการสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยการสร้างเพิ่มตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ก็เลื่อนลงมาแล้วก็มาพิมพ์ใหม่เลยนะครับ enter นะครับ นี่แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปเพื่อเป็นการคั่นไม่ให้มันเกิด error error bug error luck error นะครับ โอเค เราเขียนไปว่าเวล monster นะครับ มอนหนึ่งนะครับ เวลหนึ่งอะเวลหนึ่งง่ายๆนะครับ โอเค แล้วก็นะครับก็วิธีการก็ใครที่ไม่อยากพิมพ์หรือว่ามันเสียเวลาก็สามารถมาก๊อปได้นะครับ ก็ก๊อปชื่อก๊อปตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ชื่อปุ๊บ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 ก๊อปมาถึงตรง skill เลยก็ได้นะครับ ใครที่อยากทำแต่เครื่องเซิร์ฟแต่คลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะทำแค่ของ drop แล้วก็ใส่ของให้ monster นะครับ part ต่อไปค่อยว่ากันนะจ๊ะเด็กๆ น้องๆ หนูๆ โอเคนะครับผมบรรทัดแรกของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อมอนนะครับ วิธีการว่าเวลาเราเสกมอนปุ๊บ เราจะใช้คำสั่งเรียกมันว่ามอนชื่ออะไร ผมจะเขียนไปว่าหมูหมูไม่เอาดีกว่าเบซอมบี้เวลหนึ่งแล้วกันนะครับซอมบี้เวลหนึ่งนะ ก็เขียนซอมบี้นะครับ L1 แล้วกันนะครับ ง่ายดีนะ จะได้จำง่ายนะ แล้วก็ใส่ปั๊บปุ๊บโอเคครับ ถ้าชื่อมันเป็นแบบนี้แสดงว่าเราพิมพ์ถูก แต่ถ้าใครไม่อยากพิมพ์ช้าๆเหมือนผมอย่างเงี้ย คุณก็ดาวน์โหลดไปเลยเอ้ยไม่ใช่ดิคุณก็ Copy มานะครับ ก็คืออ่ะ Copy มันก็ได้นะ โอเค บรรทัดต่อมานะครับ ก็จะเป็น type ก็คือ ตรงนี้ก็คือว่าเราจะให้ซอมบี้เวลหนึ่งของเราเนี่ย มันจะเป็นซอมบี้ตัวอะไรนั่นเอง ถ้าสมมุติเราตั้งเป็นซอมบี้เวลหนึ่งก็ใส่เป็นซอมบี้นะครับ มันก็จะเกิดมาเป็นซอมบี้นะครับ เออนะครับ ก็เว้นวรรคด้วยนะ มันก็จะเกิดเป็นซอมบี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากให้มันเกิดเป็นซอมบี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นหมูเป็นหมาเป็นหมูก็ได้นะครับ เออแบบง่ายๆอ่ะ แล้วก็ใครที่อยากเป็นซอมบี้ตัวเล็กนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ baby นะครับ baby zombie นะครับ อ่ะหรือว่าใครที่อยากจะเป็น skeleton นะครับก็ได้นะ ก็ได้ทุกตัวนะครับ skeleton นะครับ ก็เขียนไปนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นตัวเล็กนะครับ baby zombie แล้วกันนะครับอ่ะส่วนตรงนี้นะครับ display นะครับ ก็เขียนมาเลยนะ display ตรงนี้ก็คือชื่อนะครับ ชื่อมันอยู่บนหัวซอมบี้ซอมบี้เวลหนึ่งอ่ะจะให้มันเป็นอะไรนะครับ ซอมบี้ตัวนี้ผมจะให้มันเป็น ซอมบี้เวล1นะครับ เลเวลเวลเวล1นะครับ ใครจะเขียนชื่อเต็มก็ได้นะครับ แต่เอาตัวย่อมันแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่สีให้มันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเครื่องหมายเด้อนะครับ ไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นใส่สีซอมบี้ผมเป็น ตัว E ใหญ่แล้วกันนะครับ L โค้ดสีตัวนี้คือตัว E ก็คือสีเหลือง L คือตัวใหญ่นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ สีขาวปุ๊บ แล้วก็จะมาสีเหลืองอีกทีหนึ่งนะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ display เดี๋ยวลบตรงนี้ i ตัวเล็กแล้วกันนะครับ ในด้านส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นhealthy นะครับผม health นะครับ ก็คือเลือดนั่นเองก็คือจะให้ซอมบี้เวล1ของเราเนี่ย มันเลือดเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ผมจะทำให้มันเลือดประมาณเวล1นะ เอาง่ายๆเลยเลือดสัก10แล้วกันนะ หลังจากนั้น enter ลงมา แล้วก็ damage นะครับ ต่อไปก็เป็น damage นะ damage คือการโจมตี เพราะว่าพวกซอมบี้เวล1เนี่ยจะให้มันโจมตีเราเข้าผู้เล่นเวลาไปตีเนี่ย ให้มันเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็คือเอา damage สัก1ก็ได้นะครับเมื่อมันเป็นแค่เวล1ไง ส่วนเวล2เวล3เราก็แค่สร้างเพิ่มขึ้นมานะ โอเค แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็น เราใส่หัวให้ใส่ของให้ monster ซอมบี้เวล1นั้นก็คือว่าเราจะเพิ่มของใส่ให้มันนะครับ ว่าจะให้มันสวมใส่อะไรบ้าง ก็คือ ใคร ผมอยากให้มันใส่เป็นพวกชุด diamond นะครับ ผมก็จะมาเขียนของมันนะ โอเค เราต้องเขียนบรรทัดนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ enter ลงมานะครับ แล้วก็ลบไปขั้นหนึ่งขีดนะครับ แล้วก็เวลาดูวิเราเดี๋ยวเราจะไปดูเลข item นะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ในที่นี้ผมจะทำให้ monster นะครับผม เป็นใส่ชุดทองเลยนะครับ monster เวล1ไม่ใช่ไม่ใช่ฉีมันเป็นชุด diamond นะ โอเคนะ วิธีดูเลข item ก็ item MD นะครับ แล้วก็นี่นะครับจะดูตรงนี้ item นะ diamond นะครับผม helmet นะครับ อ่ะ E L A M T นะครับ ก็คือหัวนั่นเองก็คือหมวกเพชรนะ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเข้าเครื่องนี้ดูแล้วก็ ปรับแก้ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อจากตรงนี้นะครับก็Ctrl V วางเลยนะครับ ก็จะเป็นชุด diamond นะครับ โอเค นะครับผมใครที่แบบไม่อยากพิมพ์ก็หาเลื่อนดูได้นะครับ ตรงนี้เขาทำมาเป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ นี่นะ อ่ะพอเราใส่ปุ๊บนะครับ เราก็เขียนไปนะครับ หัวนะครับก็คือ head นะครับก็คือ head as bed โอเคต่อมาก็ลบตัวหนึ่งนะครับ วิธีต่อมานะครับก็จะเป็น ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็น drop นะครับ item drop นะครับก็พิมพ์ไป drop นะครับ drop s แล้วก็ enter ลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ item drop เราสามารถระบุได้นะครับว่าจะให้ drop item ไหนนะครับก็จะคือ ผมจะให้มัน drop เป็น ทองแล้วกันนะครับก็คือ พิมพ์เหมือนเดิมครับดูเลขมันนะครับ go นะครับ นี่นะครับผม ก็ copy เหมือนเดิมนะ โอ้ยผิดเครื่องอีกแล้วอ่ะออกไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็โอเคแล้วก็เข้ามาตรงนี้ Ctrl V วางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนไปจะให้ drop กี่ชิ้นนะครับก็คือถ้า drop 1ชิ้นก็ใส่เลข1แต่ถ้าจะสุ่ม drop ก็เขียนไปตั้งแต่1ถึง8ก้อนนะครับโอเคก็คือใครฆ่าซอมบี้เวล1ตัวเนี้ยก็จะได้ เหล็กทองเอ้ยไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไรบล็อก ก้อนทองอ่ะที่เราตั้งอย่างเงี้ยก็คือก้อนทองอย่างเงี้ย โอเคนะครับแล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์การ drop ไปนะครับก็อยาก drop กี่เปอร์เซ็นต์นะ 10% ก็ได้นะครับผม ถ้าใครอยากให้แบบ drop พอดีนะครับก็ใส่สัก5นะครับมันใส่ได้แล้วแต่นะครับว่าจะเท่าไหร่แต่ผมสัก10แล้วกันก็คือให้มัน drop เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ใครที่อยากใส่ EXP นะครับก็คือแบบฆ่ามอนปุ๊บได้ EXP ด้วยก็เขียนเพิ่มไปได้นะครับ โอเคเดี๋ยวลบออกนะครับก็เขียนเพิ่มตรงนี้แล้วกันนะก็เขียนไปเลยนะครับXP นะครับผมก็เขียนตามผมได้เลยหลังจากนั้นนะครับdrop EXP เท่าไหร่นะครับก็คือสัก 32แล้วกันก็คือถ้าปุ๊บก็ EXP จะเข้าตัวเลยนะครับมันจะเสียงแบบวิ่งนะ โอเคในด้านส่วน option นะครับต่อไปจะเป็น option นะครับแต่ผมยังไม่สอนใส่ละกันนะวันนี้เอาแค่นี้พอรู้จากวิธีการทำแล้วก็เพิ่มของใส่หัวแล้วก็มาตั้งค่าของ drop นะครับ โอเค option ตรงนี้นะครับก็เขียนไปเลยนะครับ show name นะครับก็คือว่า show name ตรงนี้นะครับก็คือว่าจะให้มันโชว์ชื่อหรือเปล่าชื่อเนี่ยชื่อเนี่ย display อย่างเงี้ย บนหัวก็โชว์ก็ true นะครับก็คือโชว์นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับก็บรรทัดต่อมานะครับก็คือspeed นะครับ ก็คือว่าจะให้ไอ ซอมบี้เวลหนึ่งเราเนี่ยมันเดินเร็วไหม ศูนย์จุด ศูนย์จุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ อย่างให้มันเดินช้าๆหน่อยก็ได้นะก็ 0.2 นะครับ ก็คือถ้าเดินเร็วหน่อยก็ 0.9 หรือว่าเป็น 1 ก็ได้ แต่ 0.2 ก็คือพื้นฐานของแบบเหมือนกับเลข 0 ก็คือแบบ 2% อะไรอย่างเงี้ย0.02 เดินช้าหน่อยนะ ตรงนี้นะครับก็คือ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจวะ กูพิมพ์ถูกไหมเนี่ย this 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 c ถูกไหมวะ นี่ครับ ไม่ถูกก็ copy ตรงนี้ได้นะ นี่ copy ตรงนี้มา ถูกแหละ ไอ้ห่า ตรงนี้ก็ใส่เป็น 30 แล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจมันเหมือนกับ max back back อะไร max หรือจำกัดอะไรนี่แหละ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นprevent เหรอ of drop drop ตรงนี้ก็ให้มัน drop ของหรือเปล่าประมาณนี้นะ น่าจะใช่แหละ ก็เขียนตามผมก็ได้ ไม่ก็ก๊อปไอ้พวกนี้มาเลยก็ได้ โอเคนะครับผมตรงนี้เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป reload ปลั๊กอินดูนะครับว่า เราจะได้ซอมบี้เวลหนึ่งของเราไหมที่เราเขียนตั้งค่ามา Ctrl S นะครับ แล้วก็ไป reload ปลั๊กอินดูนะ mm reload ปั๊บ โอเคนะครับผมมันก็ขึ้นว่า has been reload ก็ครับ ก็คือ has been reload ก็คือแบบมัน reload เสร็จแล้วนะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการเสกเจ้า ตัวซอมบี้ของเราขึ้นมานะครับ ที่เราทำมานะ หลังจากนั้นพิมพ์ mm วิธีการเสกนะครับ m นะครับ ก็คือ mon นะครับ หลังจากนั้นก็คือทับ spawn ก็เขียนไปเลยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ขึ้นแล้วนะครับซอมบี้เวลหนึ่งนะครับ คลิกเลยนะครับ กด enter นั่นเอ้ยไอ้เจ้าตัวเล็กไอ้น้อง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 ไอ้เจ้าตัวเล็ก เห็นไหมครับ ซอมบี้เราก็ได้แล้วนะครับ น้องๆ เห็นไหม ชื่อเราก็ขึ้น หมวกเราก็ขึ้นนะครับผม นะครับ เห็นบอ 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 เอ้ย ไปไหนไอ้เจ้าตัวเล็ก โอเค เราจะฆ่ามันเพื่อดูของ drop ที่เราเขียนมานะครับ โชคดีนะ ไอ้ตัวเล็ก ปับ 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 ว่าเห็นไหมครับ ก็มันก็ drop เหล็กมา 4 ชิ้นนะครับ เป็นไง drop เหล็กมาเหล็กเหี้ยอะไรทอง drop ทองมา 4 ชิ้นนะครับ เห็นไหม โอเค ถ้าใครอยากให้แบบให้มันเพิ่มเลยก็ได้นะครับ นี่เราก็ได้ EXP ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมเสกมาให้ใหม่แล้วกัน นะครับ ก็ ทับเหมือนเดิม M M M แล้วก็ spawn ซอมบี้เวลหนึ่งอ่ะ เราจะฆ่ามันนะครับ เพื่อดูเราจะได้เลเวลแล้วก็ทองไหมเลเวลก็ได้นะครับ เป็น 5 แล้วก็อันนี้ด้วย เห็นไหม โอเคนะครับแบบพี่ผมอยากใส่แบบชุดมันเพิ่มอ่ะ มันเพิ่มยังไงอ๋อได้ครับ โอเค ก็ผมจะให้มัน ก็วิธีเหมือนเดิมนะ item MVD Diamond นะครับ ก็ใส่เป็นชุดนะครับ อ่ะก็ copy ไปเขียนชื่อมันแล้วก็ copy นะแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม ตรงที่เราเขียนมาปุ๊บแล้วก็ N Ctrl V ตรงนี้ก็ไปใส่เป็นชุดนะครับก็ใส่นี้แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นอ่ะพี่ผมอยากเพิ่มกางเกงด้วยอ่ะเป็นเซตเลย อ่ะได้นะกัน แล้วก็ผมจะให้กางเกงมันเป็นสีทองแล้วกันนะครับสีทองไหนวะ นี่นะครับสีทอง ก็พิมพ์ดูนะ ก็ดูชื่อแล้วก็พิมพ์นะครับ G G G S นะ Ctrl C ไปวางเหมือนเดิมนะปั๊บอ่ะตรงนี้ก็ต้องเป็นกางเกงนะครับ N เอ้ยไม่ใช่แล้วก็ Enter รองเท้าล่ะรองเท้าผมจะเป็นรองเท้า Nether แล้วกันนะครับแบบบอสแบบโหดๆฝึกไม่ใช่บอสว่าหลงพูดผิดไปเรื่อยนะ ซอมบี้เวลหนึ่งของเรานะ เป็นว่า <coughs> ฟีดนะ โอเคนะหลังจากนั้นพี่ผมอยากให้มันถือดาบด้วยได้ไหมหรือถือธนูด้วยได้ไหมอ่ะผมให้มันถือโบแล้วกันก็คือธนูนั่นเองนะ กะโบนะครับโบเขียนง่ายๆเลยก็ enter มาอีกปั๊บแล้วก็โบหลังจากนั้นก็ ให้มันถือนะครับเห็นไหม hand อ่ะหลังจากนั้นพี่ผมเพิ่มพวกของ drop ด้วยได้ไหมได้ครับ โอเคเดี๋ยวเพิ่ม drop ให้ drop เป็นอะไรอีก drop เป็นแครอทแล้วกันนะง่ายดีนะครับก็ดูเหมือนเดิมดูเลขแล้วก็แครอทนะ copy ปั๊บ ปั๊บปึ๊บปึ๊บแครอท drop สัก10อันเลยนะครับเปอร์เซ็นต์สัก10เลยก็คือ drop เลยนะ แล้วก็พี่ผมอยากเพิ่มให้มันเป็นหัวซอมบี้ได้ไหม หัวซอมบี้ไหนหัวซอมบี้อยู่ไหนนี่นะครับหัวซอมบี้เหมือนเดิมครับพิมพ์ปั๊บดูเลข item แล้วก็มา พิมพ์นะครับก็คือให้มัน drop หัว ปั๊บนะแล้วก็มาวางตรง drop นี่นะครับหลังจากนั้น drop กี่หัว1หัว1หัวถึง3หัวหรือว่า5หัวเลยนะครับก็1ถึง3ให้มันสุ่ม drop เอาแล้วครับเปอร์เซ็นต์ก็สัก10นะครับคือเหมือนกับผมทำแค่ทดลองให้ดูว่า มันแบบมัน drop ได้นะครับแต่ถ้าแบบเอาจริงๆจังๆเนี่ยเอา drop หัวสัก5แล้วกันเอาไว้ไปแลกทำ quest ต่อไปนะ โอเค Ctrl S ดูแต่ผมเอา10นะ Ctrl S ปั๊บ มีเราเพิ่มมาเป็นชุดแล้วก็เป็นถือธนู ของ drop นะครับโอเค Ctrl S แล้วนะ ก็มา reload ปลั๊กอินดูนะครับ mm reload นะ โอเคนะครับผมรีติดแล้วนะแล้วเราจะมาเสกดูนะครับว่า เจ้า ตัว ซอมบี้เวลหนึ่งเราเนี่ยมันติดทุกอย่างไหมที่เราตั้งค่ามานะโอเคเสกมันมานะครับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เจ้าตัวเล็กอุ้ยแป๊บนึงนะปรับ speed กัน สวัสดีครับไอ้เจ้าตัวเล็กเห็นไหมมีอะไรบ้างมีรองเท้าโอ้โหวิ่งโคตรเร็วจ๊อกจ๊อกจ๊อกมีรองเท้ามีชุด มีกางเกงรองเท้ามี ธนูนะครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูของ drop กัน ฆ่ามันก่อน ของ drop มีอะไรบ้างนะครับของ drop ก็จะมีเลเวลเห็นไหม ตามมาทำไมเนี่ยโอเคจะมีเลเวลมีหัว drop กี่ชิ้น2ป่ะ มีเหล็ก drop 7แล้วก็มีแครอท drop 10เห็นไหมมี2นะครับผมก็ part นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการ perfect impressional นะครับไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ผมก็แบบอยากให้แบบทุกคนก็กดแบบไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ part นี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ part ต่อไปเดี๋ยวมาเพิ่ม option เพิ่มบอสนะครับแล้วก็เดี๋ยวภาพทำ part นี้ไปเนี่ยเวลามันจะแบบมันยาวมากนะครับเดี๋ยวน้องๆแบบ เดี๋ยวน้องๆมันทำไม่ทันนะเอาทีละอย่างนะครับก็ขอสัก15ไลค์แล้วกันนะคลิปนี้ไม่ขอมากแล้วก็เดี๋ยวพี่มาทำต่อ part 2แล้วกันนะครับใครที่ไม่เข้าใจยังไงก็ reload หรือว่ากลับไปดูนะครับส่วนใครทำไม่ได้จริงๆนะครับอ่ะทักมาหาผมผมรับทำนะครับโอเค ถ้าคลิปนี้นะครับคำพูดวาจาไหนไม่ถูกต้องไม่สุภาพผมต้องขออภัยขอยกมือไหว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยโอเค part นี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ